ตอนแก้วเกมมิ่งอีกแล้วนะวันนี้จะมาเล่น PAYDAY ทู นะครับผมกับใครครับ
เจมี่เกมแคสเตอร์นะครับ
ครับผมไปครับ ready go
ครับสวัสดีคุณ ผู้ชมนั้นนะครับอยู่เจมี่เกมแคสเตอร์
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับผม
แล้วก็ ไข่
<coughs>
ไข่
ใครครับ
อยู่กับไอแฮมนะครับวันนี้อยู่กับไอแฮมนะฮะ
อะไรวะ นี่เริ่ม
<coughs>
อันนี้เปิดตัวออกมานี่ นี่พลาดแล้วเหรอ
เออพีดีสามเอ้ย
ทำกันเลยทีเดียว
ไปครับ
สอง
มี
ไปครับ
ตอนนี้เราเล่นมีคุณเจมส์ครับผม
ใครใส่ริบบิ้นครับ
เจมส์ศูนย์ศูนย์เจ็ดมังกรมังกือครับ คุณกิ้งกือ แล้วก็คุณฮาซิเนมิกุนะครับ <laughs> ไปครับเราไป
เดี๋ยวนะจะเป็นยังไงฮะ
อ๋อตอนนี้เราอยู่กันในผับจุจุ
ไม่ครับเขาเขาเรียกว่าเวกาผับครับผมเวก้าผับ
เวก้าผ่านมัน โอ้โหตบหน้าความเลย
เวก้าผับครับผม
ใส่หน้ากากเลยเหรอ
ใส่หน้ากากเลยเหรอบุกบุกบุก
ใจเย็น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 
ลุยลุย ลุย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 
อุ้ย
รออะไร
ลุยลุยลุยรออะไรอ่ะ
รออะไร
งอยที่ใส่ริบบิ้น
หมดเลย เฮ้ยมึงนั่งลงไอ้เหี้ย
หัวไก่มาครับ
ไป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 
เออ
นั่งลง อุ้ยแหลก
ม็อบ
เออเผลอไปยิงประชาชนเสีย
ไอ้สัตว์นั่งลง
ม็อบ
ตั้งหมื่นเจ็ดฉันยังไม่ยอมงกเลย
ม็อบ ม็อบมัดมัด
มาครับมัน
มัดมัดมัด โอเค
นอนลงนอนลง
ไปเอาคีย์การ์ดจากผู้จัดการร้านมาผู้จัดการร้านมันอยู่ไหน
อะไร
เดี๋ยวถังน้ำมันถังน้ำมันใจเย็นใจเย็น ม็อบม็อบดิเฮ้ย
น้ำยาเชิญดำ
On the ground
มันอยู่ไหนวะ
เดียวเดียวเดียว โอ้โห
เว้ยเว้ยเว้ยต้องลง
นี่เราต้องใช้ปืนสไน
มัดก่อนมัดก่อน
รออะไร
บอกให้นั่งลง
รออะไรไม่ทราบฮะ
ฮะรออะไร
ลง ลง
ถังน้ำมันนะ
เออไม่มี
เอาทะลุ
ไม่มีที่มัดอีก มากันเต็มเลย
เอาเฮ้ยอะไรล่ะอะไร
What the fuck
What the fuck ผมนี่ลอง What the fuck เลย เฮ้ย
What the fuck
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยตกใจหมดเจมส์
ทำไมรู้สึกว่ามันมีการกระตู
เฮ้ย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 แม็กหมดแม็กหมด
มีการกระตูบูเกิดขึ้นนะฮะ เรายังไม่แน่ใจว่าข้าง
ครับผม
โทษโทษโทษ
นอกนั้นนะมีตำรวจ
ดิวพังดิวพัง
เปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว reload เดี๋ยว
มีตำรวจอยู่เท่าไหร่
ดิวพัง
reload เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
ตามมาแล้วที่หมดมาแล้ว
ไปครับผม
จะหนีไปไหนสัตว์
โหตรงนี้มีเซฟตรงนี้มีเซฟ
รู้สึก
ใจเย็นใจเย็น taser ไหนชี้ชี้ชี้
เซเซอร์เซเซอร์ เป็นแบบ
จะหนี อะไรอะไร
เจตรงนี้มีเซฟ
เนี่ยล่ะเขาหัว headshot ไปดิ
จะหนี สัตว์จะหนี
เฮ้ย
เซเซอร์ข้างบนเซเซอร์ข้างบน
โอ้
อะไร
เซเซอร์ข้างบน
โอ
ตาย้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้สอง
อุ้ยนี่อีกแล้วเหรอ อุ้ย
ไอ้สองไม่เข้าหัวเข้าหัว
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะนะครับคุณผู้ชม
เฮ้ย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 
คุณผู้ชมเยอะมากแขกไม่ได้รับเชิญเยอะมาก
reload แป๊บนึงดิใจเย็น
หืม
เอ้ย
อืม
เชิญไม่มีแขกเลยนี่ไม่มีแขก
เฮ้ยหมอบลงไป
โอ้ยโอ้ยเข้าหัวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมอบ เฮ้ย
เห็นว่าใจเย็นใจเย็น
หมอบลงไปให้หมดเลย ใครไม่หมอบยิงทิ้งอ่ะ
นี่อะไรอ้าวนี่
อนุญาตแป๊บนึง
เฮ้ย แล้วทำไมถึงไม่บอกสักคำเลยว่าข้างนอกมีอยู่เต็มเลย
เอ้ยอะไรแดงๆอะไรแดงๆข้างล่างอะไรแดงๆข้างล่าง
โอ้โหชิว
สึกเพลงดังไป
ยิงตั้งนานแม่งยิงไม่โดน
ชิวมา
นายชิวชิวมากเลยโอ้ยชิวสบายสบายใช่ปะอย่างนี้ใช่ปะ
นี่อะไรนี่อะไร
อยากเอ้ยขอขอขอด่าพิธีกรรายการหน่อยฮะ
<laughs>
อยากจะด่าบ้างเลยตอนนี้
ประตูตรงไหนละเฮ้ยประตูใกล้เปิดแล้วเว้ย
รู้สึกว่าจะกวนตีน
โอ้ย
โอ้ยพี่โลมาพี่โลมาพี่โอโลมาโอโลมาโอโลมา
มาก เนี่ยครับคืออันนี้เป็นความ
ไอ้เหี้ย
ม็อบม็อบ
คือคือต้องเข้าใจด้วยนะครับว่านี่เป็นความสามารถพิเศษของรุ่นน้องผมนะครับคือกวนตีนทุกวันทุกวัน
เรียกว่าว่า พ่อเหรอ
นอกจากหน้าจะกวนตีนไม่พอนะครับ
เฮ้ยซ่อม
คุณโลฆ่ากันละ
หน้ากากก็จะกวนตีนอีกด้วยนะ
เฮ้ยใครก็ได้ไปหาคีย์การ์ดมาให้หน่อย
แหมเสียงนี่ชลมุนมากเลย
โอ้ยเฉียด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 
คีย์การ์ดอยู่
เดี๋ยวแล้วอู้
ไม่ได้อู้อย่าอู้
อู้ ตาไม่รู้
เฮ้ยไก่
อู้มาก
โอ้ยพัง
อู้มากเลยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พังมันพัง
ไก่
ยิงทิ้งซะเลย
มาเร็วๆมากินข้าวสารเร็ว
เอ้ยเขาเป็นรุ่นพี่แกนะเฮ้ย
กูจะฆ่ามึง
ไม่อายเลย
โอ้โห
โอ้ยกเกมแป๊บ
ขนาดรุ่นพี่ขนาดรุ่นพี่มันยังไม่อายเลยนับภาษาอะไรกับรุ่นพี่ที่
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
โอโล
ตัวโต
โห
พี่โอโลพี่โอโล
เดี๋ยวหาคีย์การ์ดอยู่
ตัวโตกว่าวะ
อยู่ไหน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เร็วเร็ว
ตรงนี้มีเงินอ่ะ
มา
ต้องเก็บสิ
ไม่เดินออกมาก็ได้ฮะ
ตรงไหนมีเงินต้องเก็บสิจำให้ขึ้นใจนะ
โอ้ จำจำได้ขึ้นใจ
แม่งมาข้างนอกเต็มเลยอ่ะ ข้างนอกเต็มเลย
จังหวะนี้โอ้ยิงยิงยิงเฮช็อต
นี่อะไรเอาหาย อยู่นี่อยู่นี่นี่เอง
อืม
เรื่องตัวประกัน
แล้ว
เฮ้ย
พี่โบทบางเหตุ
ยังไงแล้วโอ้
เอาเฮ้ย เฮ้ยดิวพัง
ใครทำใครทำอะไรเพื่อนกู
ซ่อม
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
ซะเลย
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ทำเพื่อนกู นะเว้ย เพื่อนกูอะไรเหี้ยนี่อะไร
อุ้ยโอ้ยตัวปัดโอ้โหเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไปไหน
เฮ้ยในนี้มี
เออ
ในนี้มียาอยู่ มึงคิดจะทำอะไรเพื่อน
ไปไปอุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ช็อต
มา
โอ้ยโอ้
จ็อกกี้
มา
ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นในสองอุ้ยอ๋อ
ใจเย็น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 
อ๋อ ใจ
โดน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ใจเย็นแล้ว
โดนอะไรครับ เออเนี่ยเอ้ย BBK ฉันมีอะไรจะบอกแกวะ
อืมว่า
คีย์การ์ด
คือมีตัวตัวประหลาดใหญ่ๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
สีเขียวๆกำลังเดินมาทางนี้แล้ว
ฮะตัวประหลาดสีเขียวๆใหญ่ๆชาร์เจอร์มา
นี่อะไรวะอุ้ยมีตัง ซื้อตัง
ชาร์เจอร์ก็ตบหน้าความเลยนี่
Charger อุ้ย อุ้ย ยิงมาเร็วคนละเกมแล้ว
ชาร์เจอร์บ้าของแกวะ
คนละเกมแล้ว
ชาร์เจอร์มา
คนละเกียกันเลย
นำมาเร็วโฟเดส
ก็บอกก็บอกว่าตัวเขียวๆกำลังเดินมา
ไปออกไปออกไป อย่า
ตัวเขียวๆคือปืนลูกซองไอ้
ไอสันคิปเปอร์
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอสัตว์ creeper creeper mutant
ที่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กวนตีนบ่อยนะเดี๋ยว
ปวดพ่อ
โอ้ยโอ้ย
นี้กวนตีนบ่อยนะนี่
creeper mountain dew
นี่ถ้าเป็นพ่อกับแม่นี่กวนตีนแบบนี้
บอกที่
มากปะเนี่ยฮะ
Open the safe
แสดงว่าบ่อยมาก
เอื้อหัว
นะ
แล้ว the safe อยู่ไหน
creeper mountain dew
อ้าวบินบินไปหนึ่งลาย
เอาเปิดแล้วดิ
เอื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดมันจะมี
พี่มาผมหน่อย
อืมไม่เข้าหัว
มันจะคือมันจะมีทางลงอยู่ไหมอ่านั่นไงเห็นไหม
ปูแหละ
ไม่เห็นมีตู้เซฟเลย
เปื่อ เปื่อเอาเปื่อ
นี่ไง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 
เข้าหัว
ไอ้ตรงที่จ่อไง
เฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
มือแม่นระดับหนึ่ง
อ้าวเกมหลุด
อ้าวเจมศูนย์ศูนย์เจ็ด disconnect อ้าว
ไหนไม่มีไม่เห็นมี
เจมหลุดนะ
หลุดออกจากเซิร์ฟเวอร์อย่างกระทันหัน
เอาหลุด ปะ
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
โอเค
โอเคเดี๋ยวเข้าไปตามไป ใจเย็นพวก
เปิดเซฟเลย ตรงไหนมีเงินอะตรงนั้นเอาอะ
ตรงนั้นแล้ว
ตรงไหนมีเงินเราไม่สนอะเราทำทุกวิถีทางต่างๆเพื่อให้ได้เงินนะ
อืม ไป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 
โอ้โหผมแม่งก็ปูนนี่แล้วโอ้โห
โอเค
Hands up
โอ้โหแวบ
ใครอู้นี่จะใครอู้นี่จะไม่ช่วยเลยนะโดยเฉพาะไอตัวดีอะ BBK แม่งชอบอู้
โอเค
โอเครอ
รอ
มาละ
เอ้ย BBK ได้ข่าวว่าช่วงนี้คืออู้อะง่วงนอนมากเลยใช่ไหมถ้าง่วงนอนมากก็กลับไปนอนบ้าน
เยี่ยม
โอ้ไม่ได้อู้ดิวพัง
ไปซ่อมสิ
ตอบยังไงอ่ะ
อ้าว
อีกสามสิบวินาที
โอ้ย ชีวิต
ถึงสามสิบห้าวินาที
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
อุ้ยอุ้ยตกใจหมดไอ้ฮาอุ้ยตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว
กำลังเสริมมา
กำลังเสริมอยู่ไหน
กำลังเสือมาทีนี้
อืม
สิบห้าวินาทีตอนนี้ครับ
จังหวะนี้ก็สิบห้าวินาทีครับ
ระวังหลังระวังหลัง
โอ้อ้าวแล้วคุณเจเขาเป็นไรเขายืนตัน
เก้าแปด
โอเคครับกลับมาแล้วครับ
เขาไม่ได้ยืนตันเขาคงเขาคงมีธุระอะไรหรือเปล่า
ฮัลโหลเจมส์
ฮัลโหลเจมยืนสตันอยู่ เฮ้ยเงินโด
ฮัลโหล
โด
โหลได้ยินไหมเนี่ย
โดโดโด
เดี๋ยวครับ
อืม
ไอ้ว่าเป็นคนเรื่อง
เดี๋ยวเรามีโคเคน
จังหวะนี้โด
มาว่ะอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวเรามีโคเคนอีกโอ้โห
โอ้ยบูลโดเซอร์วางกระเป๋าเลยโอเคพี่ผมยอมแล้ว เนี่ยเนี่ยนี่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 โอ้ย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 
จะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
สั่งลุกหน่อย
แม่งเดินไปไหนวะ
สั่งลุกหน่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ้ยตายตาย
มาดิเฮ้ย
เอาเฮ้ยเตาสั่งลุกโอ้
อืม
มา
มึงเอาของเข้าเหรอ
เยี่ยม
ต้องอย่างนี้อย่าอู้
อย่าอู้
ไอสัตว์กูโดน
ใครอู้นี่โอ้โห
ตังก่อน
เฮ้ย
มันมา
ก่อน
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้ยไปเลยไอ้ตัว
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เฮ้ย
กูตกใจหมด
เฮ้ยมันมีอีกตัว
เฮ้ยบูลโดเซอร์
โว้ยโว้ย
บูลโดเซอร์
มันมันอยู่ตรงหน้า
มังกร
กูนี่นะไอ้ห่ำ
มังกรเข้ามาก่อนไม่เห็นเหรอ
โว้ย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 
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
หนีหนี
อะไร
เชี่ย
ด่วนเลย
อะไร
เอาหัวทุกนัด
โว้ย
หัวทุกนัด
ดาวเลยอ่ะเอาช่วยผมด้วย
โอ้ยจะล้มจะล้ม
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่โอโร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่พี่พี่โอ้ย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 พี่พี่พี่สั่งลุกหน่อยพี่
โอ้โหระดับโอเวอร์คิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะเกินเยอะเกินไม่ชอบไม่ชอบไม่กลัวหรอกกูมาตัวเยอะไอ้ห่ำ
ไอ้พวกนี้แม่งอู้จังเว้ย
อ่า
แล้วแล้วแล้ว
โอ้ยเชี่ย
จอก่อน
แล้วเราก็ดาวต่ออีกรอบหนึ่ง
โอ้ยตัวมังกร
ไม่เป็นไรอะเรามีคนโหดสั่งลุกได้
เฮ้ย
อุ้ยวิ่ง
เฮ้ยเร็ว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 เราเรา
วิ่ง วิ่งครับวิ่งผมวิ่ง
ดาบจิต
เฮ้ยอันนี้
ดับ
วิ่งเลย
ทำไมมันทำไมล้มบ่อยขนาดนี้เนี่ย
แล้วใครมาทำอะไรตรงนี้
โอ้ย
เออ
อะไรนี่อะไรบินไปดิบินไปดิ
ไปไปไปรีบรีบไปเอา
เออ
รีบไปเอากระเป๋าเร็ว
ดาวแล้วครับดาวแล้วตอนนี้
อีกคนหนึ่งดาวอ่ะเจไปช่วยดิ
Taser
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ยิงดิโอ้โหยังไม่ไหวว่ะ
ไปช่วยเขาแล้วอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ดาวแล้วสองคนแล้วตอนนี้ครับ
เจไปช่วยหน่อย โอ้เต่ามาช่วยหน่อย
เฮ้ย ไปด้วย
โอ้ยตายแล้วเนี่ย
ไปด้วยมาช่วยก่อนมาช่วยฉันก่อน
คนสุดท้ายตอนนี้ครับ
โอ้โห
มาช่วยฉันก่อนมาช่วยฉันก่อน
เขาจะรอดหรือไม่รอดครับ
เจ๊
ไม่รอดครับตอนนี้ครับ
มาช่วยฉันก่อนมาช่วยฉันก่อนฉันจะได้สั่งลุกแล้ว
โอ้
แต่มาดู
เอามังกร
เอ้ยสั่งรู้ไม่ทันแล้วติดคุกสองแน่
เอ้ยรอดอยู่รอดรอดรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
อย่างนั้นเหรอ อย่าง นั้นเหรอ
Get the fuck up
แล้วแล้วแล้วไปเอาเอากระเป๋าไปโยนแล้ว
รีบวิ่งไปช่วยแล้วเอาชาร์จอยู่
ส่งกระเป๋าไปแล้ว
ได้ยินเลยแล้วไฟฟ้ามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มังกรรีบมา
จากไหนคือชื่อ
โอ้ยยิงฟรีที่ไหนเนี่ยอือหือ
เย็นกู reload อยู่เพื่อน
ทันวะ
ไฟฟ้าแววไฟฟ้าแวว
หมดเพื่อนกระสุนกูหมดเพื่อน
โอ้โหชิวสอง
กระสุนกูหมดเพื่อน
มาวสนดิ
ใจเย็นเพื่อน
ใช้พกใช้พกดิใช้พกใช้พก
กระสุนกูหมดเพื่อน
แอบอยู่นี่เหรอไม่เนียนอุ้ย
เร็วเร็วสิ
หลบได้หลบได้ ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
ทำไมกูวิ่งไม่ได้
โอเคได้แล้วตอนนี้
เฮ้ยเอากระสุนมา ตรงนั้นมีกระสุน อ๋อโชคดีโชคดี โชคดีมีภัยโชคร้ายไม่มีภัยไปวิ่งแล้ว
เฮ้ย sniper sniper ตายแล้ว
เอา
กู
sniper ตายแล้ว
หลุด เจมส์หลุด
เอาอีกแล้วเหรอ
ดูอีกแล้วเหรอ
เออ
แล้วกระเป๋าอยู่ไหนอะ
ไอ้เชี่ยแม่งตัดคลิปแป๊บ
ไปโยนกระเป๋าเร็วเอากระเป๋าเอากระเป๋าไปโยน
ต่อแล้วกระเป๋าอยู่อีกคนนึงอ่ะกระเป๋าอยู่กับอีกคนนึง
คือก็บอก
กลับไปอยู่คนนึงอ่ะ
ก็บอกเขาสิ
เจมส์
กระเป๋าอยู่กับผม
กระเป๋าอยู่กับเจมส์อ่ะอุ้ยบูลโดเซอร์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 
โอเค
เอ้ยอุ้ยเหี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 ้ยเออ
เออมันช็อตอยู่ไหนเออเออ โอ้โหหลบก่อนหลบก่อน
ไปแล้ว ดีเจดีกว่า
โอ้
เยี่ยม
Taser Taser ตายไปแล้วสองคน
มาตอนนี้ครับ
เฮ้ยมันขโมยกระเป๋าไป
ใครขโมยใครขโมยกระเป๋า
ไม่เห็นไม่เห็นอีกเหรอ
ไม่อะ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหบูลโดเซอร์มาแล้วทำไมไม่รีบบอกให้เร็วกว่านี้
ก็นั่นแหละบอกแล้วบูลโดเซอร์มาบูลโดเซอร์มา แปะแปะเข้าหัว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 
เฮ้ยมันเฮ้ยมันขโมยกระเป๋าไปแล้วอะ ไงอะ เฮ้ยเอาให้เอาให้แม่นๆหน่อยดิ
เข้าหัวแล้วแต่มันไม่ตาย
เฮ้ยหน้ากากมันหลุดแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันขโมยกระเป๋าไปแล้วมันขโมยกระเป๋ากระเป๋ามัน
ตาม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 เป่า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 
อุ้ยลุงแซมมา
ไม่เป็นไรลุงแซมเขาเขาแพ้สมัย
กลับไป
เฮ้ยกระเป๋า
เอาไหนกระเป๋า
นี่ไง
อยู่ข้างล่างข้างล่างกระเป๋าข้างล่างหรือเปล่า
กระเป๋าอยู่กับผม
เราเราต้องรีบเอากระเป๋าให้ไวที่สุดเลยตอนนี้
หลุดลงมา
เอ้ย headshot เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปอง
ฮิวทีนะ
ไอ้สัตว์อย่าทำเพื่อนกู
โอ้ย
เอาแล้วแล้วเพื่อนกูหายไป
เฮ้ยได้ยินเสียงลุงแซม
ไหนหมดวะเนี่ย
ไหนลุงแซมไหนลุงแซมเขาแพ้สไน
อย่าทำเพื่อนกูแล้วเพื่อนกูหายไปไหนอะ
แพ้ snipe เหรอเรา snipe ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยโอ้โห
ไม่หมายถึงสไนผมอะ
อ๋อ
เพราะ
รีบหนีเลยรีบหนีเลย
หนี
ดูเงินตอนนี้ดูเงินแล้ว
หนีหนี
หนีสิรออะไร
กลับบ้านกลับบ้านเรา
เฮ้ยมังกรเกิดยังไง
ออกออกไปข้างนอกนี่ก็อย่าบู๊
ยัง มันไม่มันไม่บอกมันไม่บอกโกรธมันไม่บอก
โอ้โอ้โหห้องน้ำ
escape นะ escape escape นี่ escape แล้ว
เฮ้ยหาทางออกไม่เจอ
วิ่งแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่
หาทางออกไม่เจอ
งั้นก็ให้มันเป็นตามเวรตามกรรมนะ
เอ้า
อย่าเหนื่อยไอ้ห่าอย่าเหนื่อย
เฮ้ยทางออกอยู่ไหนวะ
ไอ้สัส
เอาหาทางออกไม่เจอเอา ทางออกอะไร เอานี่มันดังไหนเนี่ยร้านจอดรถ
อีกยี่สิบไปเท่านั้นอีกยี่สิบเท่านั้น
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเจมส์คุณเจมส์เอาเจมส์โอ้ย
ไอ้สัส
เจมส์เขาเกือบไปแล้วไง
เอ้ย
กระสุนไอ้
ออกด้าน
ออก
เฮ้ย
ไหนอะ
แล้วออกแล้ว
เร็วเร็วสิ
ด้านไหนด้านไหน
โอ้ยเหนื่อย
อยู่ในนั้นหรือเปล่าหันหลังเจ๊หันหลังเออในนั้นหรือเปล่าในนั้นหรือเปล่า
ด้านหลังด้านหลัง
ชิวมันดังอะเร็วเร็ว
นี่ไงล่ะยิงหัว
อุ้ยเหี้ยติดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ในใน
กูติดอะไรเนี่ย
เร็ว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 วิ่ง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 เลย
เอ้
มึงอะไรมึง
วิ่งให้เร็ว
ยเลย
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไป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  let's go let's go
เร็วเร็ว แล้วนั่นอีกคนไปไหนอะ
อุ้ย BBK รู้ว่า
โอ้โห
แล้วอีกคนก็ไปไหนอะ
รอดแล้วไม่รอดแล้ว
ปากปากเข้าหัว
แล้วอีกคนเขาไปไหนไปเรียกเขามาเร็ว
เขาไม่มาเขาติดสตัน
มาทำอะไรตรงนี้ทำอะไร
ติดสตันเนี่ย ไปบูลโดเซอร์
โอ้
ทำอะไรตรงนี้
บูลโดเซอร์
นะเห็นไหมหาเรื่องตายซะแล้วอีกคนอ่ะ
แหลกไงแหลก
อันไงมาละมาละมันมาละ
มาทำไง
รออะไร
เอ้ย
ทางออกอยู่ตรงไหนอะ
เจมอยู่ไหนเจม
โอ้ย
ออกมาออกมาข้างนอกมาข้างนอกจะออกข้างนอก
รีบบอกให้เขามาเร็วๆ
เจมมาเร็ว
ออกมาข้างนอก
เลยนะ
เร็วเร็ว
ออกมาข้างนอก
อย่าให้ต้องเตะออกนะ
อุ้ยโอ้โหโอ้โหชักกระตุก อุ้ยอู้
นั่นนั่นไม่รอดไม่รอด
นี่แหละ
ข้างหลังนายอะพวก
ไม่รอดไม่รอด
เล็งมันมันมันหน่อย
โดนหัวแล้วไม่ต้องห่วง
ออกไปออกไปหน้าออกไปหน้านั่นออกไปหน้า
เร็วดิแล้วมัวทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตบโอ้ยโดนตบโดนตบ
หน้าหน้าผับ
เฮ้ยมันน่ารำคาญนะทำแบบเนี้ย
ไปหน้าผับเหรอ เดี๋ยววิ่งไปหน้า
เออ
เฮ้ย
ผับก่อน อุ้ยเหี้ยอะไร
เอาเจมานี่เจไปไหน
ไอ้เหี้ยมึงหลบไปมันใช้เวลา
เร็ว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 
มาไหมเนี่ย
โอ้
ไปหน้าผับไปหน้าผับเออ
เลิน ฉลาดฉลาดจังเลยเนาะ
ตามตามตามพวกนั้นไปตามพวกนั้นไป
เฮ้ย
ไปรับเขาแล้วโอ้ย
ตามพวกนั้นไป
กำลังวิ่ง
เอาไปเอาไป
เฮ้ย
วิ่ง
นั้นเออ
เขียว
อยู่วิ่งอยู่
ไปนั้นเออได้แล้ว
นั่น
แม่งวิ่งมาเตะกูแล้ว
บอกแล้วว่าอย่าไปโอ้
ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งมา
แบบ
เฝ้า
หนีดีๆไม่ชอบใช่ไหม
เห็นหนมฝรั่งแบบ
มันก็ มันก็
ใหญ่เลย
มันกระทืบพวกตัวเองอะเมื่อกี้มันตีลังกามากระทืบพวกตัวเอง
กูใหญ่เลย
เออหนีดีๆไม่ชอบก็ยังจะอยู่อีกโอ้ย
เร็วเร็วเร็วจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว
ควายไอ้ควาย
เลยละ
แล้ว
เดี๋ยวดิเจมส์รออยู่
เร็ว
เจ
เร็วเลย
อะไรเจมยืด
แกก็ด้วย BBK เร็ว
อยู่เนี่ย
โอ้ย
เอายูเค
เร็วเร็วดิวะ
BBK ไม่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลย มาถึงจดจดหมายเลย
เคมาดิ
วู้
เดี๋ยวแม่งเตะออกเลยดีไหมฮะ
วู้มาเลย
เดี๋ยวแม่งเตะออกเลยดีไหม
เยี่ยม
เยี่ยม ไม่รอดก็ขอ ไม่รอดก็ขอ
เออ
เอฟ
ด้วยนะฮะ
yes
โอ้ย ก็เพราะพวกแกสองตัวแหละช้าจังเว้ย
ไอสัตว์กูลืมกดอัด
ช้าได้ใจ
ลืมกดอัด
โอ้โห
งานนี้ไม่ต้องโทษใครละโทษโทษตัวพวก
escape escape ด้วย
โอเค
แกเหอะ
ติด escape
โทษ
เอสเคปด้วยเอสเค
โทษตัวพวกแกเหอะพวกแกแม่งช้าเองนะ
โอ้โห โอ้ my god
คงเอสเคปด้วย
what the fuck
โอ้ยกดอีกรอบเลย
ร้องไห้เลยนะครับ Damn it to fucking hell! Uh, cops might have followed us.
ถ้าเกิดว่าเพื่อนแกเขาไม่มัวไปทะเลทลายอะไรเนี่ยนะป่านนี้พวกเราคงไม่ต้องเป็นแบบนี้หรอกนะ
อะไร
มันมันต้องแหลกต้องเข้าใจอยู่สิงคโปร์
อืม
ก็คงจะเชื่ออยู่มั้ง
อยู่สิงคโปร์
สิงคโปร์
ไก่ข้ามมือแล้วนะครับตอนนี้
เลยนะครับสิงคโปร์กรุงเลยนะฮะ
เอาเอากระเป๋าสองใบได้มาได้แค่สองใบเหรอ
กูอยู่ข้างหลังดีกว่าตอน
ก็ได้ต้องไป
ไป
นั้นน่ะ
ดิเงินทั้งนั้นเลยนะเฮ้ย
ข้างหลังดีกว่า ไปครับ let's go ครับ let's go
let's go ครับ
วันนี้ก็เอาสไนวันนี้ก็เอาไรเฟิลมาด้วย
กระเป๋ากระเป๋าหมด
เพลงมาดึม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 
เออไปเลยไปเลย
กระเป๋ามีเฮ้ยมึงนั่งลงไอ้เหี้ย
ดึมดึมดึม
ไป
ดึมดึม
หัวมึงนั่งลง ตังจะวิ่ง วิ่งหนีไปไหน
มาแก๊งจราจรนะ
เออ
ฟ้าทลายโจร
แก๊งอะไรโจร เออแคมป์ไหนอะคุณต่อ
แคมป์ตรงนี้แหละแคมป์ตรงนี้เลย
เซ
วางกระเป๋า
ไม่รู้
อะไร
วางกระเป๋าเลย
แคมป์ตรงนี้เลยไหมโอเค
แต่มันมีไอ้นั่นด้วยไอ้แดงๆอ่ะ แดงๆอ่ะไอ้แดงๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้มีมีมีโล่
ตัวใหญ่ซะด้วย
โอ้บูโดเซอร์
มาด้วยอ่ะ
พี่พี่พี่
หัวปิว
พี่
เฮ้ยวิ่งไปไหน
หมวกปิว
พี่กับพี่กระบวยจูมาพี่กระบวยจูมา
เฮ้ยขโมยจูไอ้ขโมยจูว่ะ
เชสเตอร์ตายแล้ว
โอ้ย พี่โอโลพี่โอโลโอโลมาโอโลโอ้ยจัดรัดเอ้ย
โอโอโร่หมาพี่เบป่ะ
รอบนี้ถ้าถ้ามีคนตายแล้วก็นะไม่ช่วยนะ
เออประมาณนั้นแหละ
เฮ้ยโอ้โห
ใคร
โอ้เยอะเยอะ
สองนาทีสองนาที
มาจากไหนวะ
แคมป์เนี่ยแหละแคมป์เนี่ย
เยอะเหรอเยอะเหรอ
สองนาทีสองนาทีย้ำสองนาที
รออีกสองนาที
โอ้โหโคตรเยอะเลย
สองนาทีปุ๊บนี่ให้ไวนะ
ดูแล้ว
ห้ามมาลีลาอะไร
เดี๋ยวไปเข้าแคมป์ลูก
นี่ล่ะ
เหมือนเพื่อนแกนะ
เสือก่อน
BBK
นี่ล่ะหัว
เข้าค่ายลูกเสือก่อน
อะไรเขาค่ายลูกเสือ อยู่กับคุณมังกือด้วย เฮ้ยบูลโดเซอร์
โอ้ย
ปั๊บปั๊บหมอบปั๊บปั๊บ
โอ้ยเอาระเบิดไปกินไป
ดับ
เออหาแล้ว
เอา หัว
มาหาแล้ว
อะไรวะ
อุ้ย
ดาวไปแล้วหนึ่ง
หน้าจอสั่นหน้านี่สั่น
ไข่ดาว
ชิลดาว
สั่น
เออหัว
ผมว่าไข่สั่นโอ้ยเชี่ย
เฮ้ยโลโลมา
ตอนนี้
โอ้ยพี่โอโรมาเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละงั้นแหละนี่
เยี่ยม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ต้องทีมเวิร์ก
เฮ้ยยิงดิยิงหัวมันเลย
ยิงหัวแล้ว
ไอ้นะทำไมมันชุดก่อเยอะจังวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวนี้พวกตำรวจมันฉลาดไงหรอ
โอ้
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ยบูลโดเซอร์มา ปัง
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
จะดับแล้วจะดับอีกคนนึงละ
จะดับ ดับเปล่า
ยังไม่อยากดับ
ยังยังไม่ดับยังไม่ดับ
แล้วนี่อะไรนี่อะไร นี่อะไรโว้ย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 เจ็บเออ
นี่ล่ะ ดาวหนึ่ง
หลังหลังช่วยด้วย ช่วยด้วย
ลุกขึ้นมา
นี่ลุกขึ้นมา
โอ้มาก
thank you
อย่าอู้
เลยใช่ไหมเมื่อกี้นี่เล่นซะแสบหนัก
โอ้ยมาอีกคนนึงละ
เอามังกร
โอ้โหบูลโดเซอร์มาแล้วไม่มีใครบอกเลยเหรอ
บูลโดเซอร์มา
เดี๋ยวขอยี
เฮ้ยนี่มันลูกซองออโต้ให้มันยิงกัน
โว้ย ล้มอีกแล้วอ่ะ
หลับอีกแล้วตอนนี้ โอ
โอ้ย้เหี้ย
โลแบบ
เฮ้ย
ตาย
สวยงามทีเดียว
ฉันจะตายแล้วด้วย
หลังลุกเลยหลังลุกได้ปะ
มาช่วยหน่อยดิ
ล้มคู่เลยเหรอ
ล้มคู่
ผมคู่เลยเนี่ย
โอเค
เฮ้ยมันขโมยกระเป๋าไปแล้ว
แบง
สิบวินาทีสิบวินาที
โอ้ย โอ้ยอะไรข้างๆกูวะ
สรุปเจมติดเปล่า
ข้างๆ
ระเบิด
เจมติดคุกเปล่า
กูวะไอ้ข้างๆกู
ยิงฟรีจาก
รถมาแล้วรถมาแล้ว
โว้ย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 
ที่ไหนวะ
ไวไว
โว้ยโว้ย
ขนขนขนเออดาว
ไวไว
เอสเคปเอสเคป
โคตรเยอะ
โอ้ยิงฟรีอยู่นี่เอง
เยอะมาก
โอ้ยอินซีอินซีมาเลยอินซีอะอินซี
เยอะอุ้ยดาวปะดาวไหม
รีบขนเลยสิรออะไรเรา
โอ
ดาว้ไหม
ยแต่กูไม่
โอ้ยขนไม่ได้
ไม่ดาวไม่ดาวนะ
คนเดียว
มันคุมเลยอะ
อะไรยังทำกู
ไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอานะอุ้ยเอา BBK
เออกดไอ้ว่าอยู่ตรงตำรวจอีกโคตร
เอาระเบิดไปกินไป
โอ้ยยิงฟรีเลยโอ้โห
โป้มึง
โว้ยโว้ย
เย็ดแมมเย็ดแมมจะตายจะตาย
มายัง
หนีเลยหนีเลยไม่ต้องสนใจแล้วหนีเลย
ยิง กินหนกินตอนนี้สด
หนีไปไหนอะ
เออดาว กูไป
ไม่รอดแล้วตอนนี้ไม่รอดแล้ว
ไปที่รถเลย รีบ
โอเคเรามาดูกันเลย
เฮ้ยเอาเงินไป
อ้อ
ทีเดียว
ด้วยดีกว่า
อ้า
เนี่ย
เงินไปด้วยดีกว่า
อ้า
เออ
ไปตอนจบด้วยครับตอนนี้แม่งโคตร
โอ้ช่วยช่วยไม่ได้วะช่วยไม่ได้ตอนนี้
เทพเลยครับผม
หนีเลยหนีเลย
โอ้
โดนไป
หนีเลย
ยโดนอะไรวะเนี่ย
แล้ว
หนีเลย
บีเคลงมาตอนนี้ไม่รอดกันเลยทีเดียว
เออ
เออ
ตอนนี้
ดาวหมด
restart ใหม่ restart ใหม่
เออ
restart ใหม่
งานเข้าแล้วเออดาวกันหมดเลย
เฮ้ยรีเลยเหรอ
restart ใหม่
reset ครับ reset
restart เลยทีเดียวนะฮะ
โอ้
โอ้ยแหม่ม
โอ้ยแล้วเดินมาเปิดอะไรตอนนี้เนี่ย ช่วยไม่ได้แล้วเอาปืนนี้ไปแล้วกันละ
ถึงก็ต้องเย็ดแมมรีสตาร์ทรีตาร์ทเลย
ก็เพราะแก ก็เพราะว่าจะไม่ใช่ไม่ใช่เพราะคนคนของแกคนใดคนหนึ่งนะมัวแต่ทำอะไรอยู่นะโอ้ยป่านนี้ก็น่าจะรอดไปแล้วนะเนี่ย สุดยอดเลย BBK แกทำได้ไงอ่ะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
มือสไนนะไม่ไม่ใช่บูอย่างเดียว Ready go
อ่ะลุยต่อ
Ready
เลยดิ
go
ไปล่าลงนี้ล่าลงนี้
ไอ้บ้าเอ้ย
เน่
โอเคครับ
เวลา
โอ้โห
ปืนนี้ลุยแล้ว
เดี๋ยวขอแรกนะครับผมต้องโทษเจ้าของคลิป
หืม ของหนักด้วย
เอ้ยต้องต้องขอโทษไอ้เจ้าของห้อง
เออ
เอาทุกคนแบกไปเลยคนละใบ
ครับ กดหยุดแล้วแม่งแล้วแม่งลืมกดอัดต่อขอ
มีสองใบ
เนี่ยล่ะ
มันมาแล้ว
นะ
โคตรถามเลยทีเดียว
เก็บไปลุย
อยู่ไหนโอ้โห
อย่าอย่าไปแคมป์จุดเดิมอย่าไปแคมป์จุดเดิม
แคมป์แคมป์ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว หาที่แคมป์
เดี๋ยวหาที่แคมป์ก่อน
ก่อน
โอ้ยแคมป์นั้น
แคมป์ไหน
ค่ายลูกเสือไม่ work
ให้ลูกเสือป่ะหรือว่าเขา
สเกลเลยไหมลูก
คนส้นตีนนะ นะเป็นมือสไนแท้ๆทำงานไปอย่าโอ้
ต้องมาแบกกระเป๋าเลยนะ
เฉียดเฉียด
ลายไก่แค่
โวยโวยโวย
ไก่แค่แบกกระเป๋านี่
นี่อะไร
อะไร
เอาไปยิงประชาชน
เอ้ามันคือยิงประชาชน
มังกือ
โอ้
ตรงนู้นเต็มเลย
จะแดงแล้วจะแดงแล้วหน้าจะแดงแล้วใครจะเป็นลมแล้วใครจะเป็นลมแล้วจะเป็นลม
ใครจะเป็นลม
เขินเขินใครเหรอ
โอ้จังหวะนี้จังหวะนี้
พี่พี่เขินใครพี่เขินใครอุ้ยแหลก
คนมีปืนหนัก
แป้งแป้ง
คนหนัก
แป้งแป้งแป้ง
เปิดบ้างเนี่ย
ไม่ตายก็ เอาอย่าบัง
รอบนี้ให้รอบนี้ให้ไวเลยใครล้มนี่จะไม่ช่วยบอกไว้ก่อนเลย
อย่าทำเพื่อนผมบอกว่าจะทำเพื่อนผม
การศึกษายังไม่เอ้ยการเล่นเกมยังไม่จบจะมา
รับส่งทหาร
เดี๋ยวแล้วครับ แล้วใครมาทำอะไรข้างหลัง
เฮ้ยมันต้องมาเป็นคำคมสำหรับเกมนี้ไม่รู้เลยเหรอ
เกมวะเนี่ย
นี่ละ
ทำอะไรตรงนี้โอ้โหล้ม
ใครดาวไม่ช่วยนะใครดาวไม่ช่วยนะ
นี่
จำเอาไว้
สไนโหดสไนโหดใครใช้สไนไม่ใช่
ผมไม่อะไรเล่นสไน
ฉันขี้เกียจช่วยเต็มแก่แล้ว
เอาตรงนี้ก็แล้วกัน
พี่พี่โลมาพี่โลมาได้ยินเสียง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปจากไหน
โอ้ยโดนช็อตเอาแต่แต่เอาแต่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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่เอ้ย
อยู่ไหน
อันนึงอันนึงยิงอยู่ยิงอยู่
เอาระเบิดไปกิน
อย่าช็อต
เอาระเบิดไปกินลูกไม่ ยังไม่ยังไม่
โอ้โหโลมาเว้ยโลมา
อยู่นี่
พี่โคยมาพี่โคยมาพี่โคยมา
แล้วใครมีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลัง
ยิงหลังมันดิ รออะไร โอ้ยไอพวกไอพวกนี้ทำไมมัน
นี่อะไร
ด้านไง
อาโมป่ะขอหน่อย
แม่งพวกแกไปทำบ้าอะไรกันอยู่วะ
หายดาว
เลยเหรอ
เอาไม่ถึงอีก
แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจมเจมช่วยยิงหน่อยเจม
สามสิบวินาที
เจมช่วยยิงหน่อย
มาโปรโมชั่นแถวนี้วะ
ตัวอยู่ตัวอยู่ ตัวอยู่ตัวอยู่
เยี่ยม
สามสิบวิ
สามสิบวิรถจะมา
ชึบ
เอ้ย
ถือกระเป๋าไว้ก่อนเลย
ไปเคลียร์ข้างนอกไปเคลียร์ข้างนอกไปเคลียร์ข้างนอกโอ้ย
นี่อะไรนี่อะไร
โอ้ย
นี่อะไร
เคลียร์ข้างนอกไปเคลียร์
กระโดดหลบหัว
สามสิบวินาที
จามันนมเหรอ
คิดว่ามึงเป็นอะไร
โอ้
คิดว่ามึงเป็นเจมส์บอนด์
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกระสุนขอกระสุนขอกระสุน
เฮ้ยให้ไวเลยให้ไว
BBK ล้ม BBK ล้ม BBK ล้ม
ฟรี ช่วยได้เร็วมาก
ตัวอยู่ตัวอยู่ เอาลุกมาแล้ว
โอ้ยยิงขับพ่อมึงเหรอ
โอ้ยยิงฟรีโอ้ยทำไมมึงตาดีกันจังวะ
ไอ้กี่นาทีวะเนี่ย อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโอ้ยทำไมมึงตาดีกันจังยิงโดนทุกเม็ดเลย มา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 
แล้วใครแล้วใครโยนแล้วใครโยนกันทิ้ง เอ้ย
สั่งลุกเลย
นั่น เฮ้ย อย่า
ไปแล้วสองเป๋า
เร็ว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 
ชิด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 
แม็กโมดิก
เย่วิ่ง
มี
วิ่งหนีหนีหนี
วิ่งแล้วจังหวะนี้
ไปไปไปรีบหนีเลยรีบหนีเลยให้ไวให้ไว
วิ่ง วิ่ง เย้
แล้วคุณมังกรมาทำอะไร
เอามังกรมาดิ
มังกร
มังกรเร็วๆพี่กรเร็วๆดิ
เฮ้ย
รุ่นพี่แกเขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ไปไหนวะ โอ้ยดาวอีกแล้วครับตอนนี้
เออ
อยู่ตรงนี้พี่ดาวอีกแล้วเหรอ
จะปล่อยเลยไหมปล่อยเลยไหม
ไปช่วยไม่ได้อะ
ไปเปล่า
อยู่ไกลมาก
โอ้ยชิดชิด
คือ
เฮ้ยไม่
ชิดชิด
บอกเขาเลยว่าขอโทษ
เอาเว้ย
ขอโทษด้วยมันเยอะเกิน
ไปช่วยไม่ได้
ต้องเยอะ
ไปอ่ะ
มันไกลเกิน
เกินไป
ตำรวจก็เยอะด้วยรอบนี้
มากโอ้โหนี่เพื่อนเราก็ตาย
โอ้โหไม่
โอ้โห
เราต้องทิ้งไปคนหนึ่ง
ขอโทษพี่
ประวัติประวัติศาสตร์
เอาเถอะยังไงค่ามันก็
พี่
ที่
เท่ากัน
มาพี่
ซาบซึ้ง
ซาบซึ้งมากเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่
การเสียสละ ไม่
เออไม
นะพี่เกอ่ มันคือ ออกรบมาด้วยกัน
เออกูยืนไว้อะไรให้
เออ
อ้ายเติมผมฟังก่อน
รอบต่อไปจะเป็นการปล้นแบงค์นะ
รอบต่อไปเป็นการปล้นแบงค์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  ปล้นทองเหรอ
ปล้นทองดีกว่า
เย็ดเงินตอนนี้